สาปรชนพุตธบริษัททั้งหลายวันที่บันทึกวันนี้ก็ยังเป็นวันที่23่ธันวาคมสองพรอเเป็นการบันทึกเพื่อเอาเสือเล่มที่5หน้าที่ตอนที่2วันนี้ก็มาคุยกันถึงโพรงแผ่นดินในประเทศไทยว่าประเทศไทยเรามีโพรงแผ่นดินไหม เจ็กเขามีแล้วใกล้ไทยหลือเกินในเมื่อเจ็กมีทางมีตะใกล้ไทยไทยก็คงจะมีด้วยรวมความว่าก็ต้องเป็นเรื่องที่ต้องคิดแต่ก็มาดูมานั่งดูงดลองล่องพื้นดินแห่งประเทศไทยว่ามีตรงไหนบ้างแต่ว่าบังเอิญบรรดาท่านพุทธวรยษัทในตอนที่แล้ว ไปพูดยืนยันว่าที่จังหวัดกาญจนบุรีมีพระท่านมาท้วงว่าไม่ควรจะยืนยันเพราะการยืนยันว่ามีที่ไหนใหญ่หรือเล็กเท่าไหร่เป็นหน้าที่ของนักธรณีวิทยาไม่ใช่หน้าที่ของนิทานจะเพึงรับจะเพึงบรรยายจะพึงจะพ,ง,พงรับรองก็เป็นอันว่าในที่นี้ก็ไม่ยืนยัน เป็นในเพียงบอกว่าสายแผ่นดินที่เป็นร่องใหญ่ที่จะมีอันตรายกับคนไทยระยะสั้นๆมีไหมขั้นมันดูไปก็ปรากฏว่ามันไม่มีแต่ว่าทางนี้เว้นไว้แต่ว่าไปทำอะไรเป็นพิเศษเข้าอย่างนี้สมัยทราบเหมือนกันอาแต่เพียงว่าพื้นที่พบจริงๆที่มันจะพังลงมา ถ้ามันพังไปทําให้คนตายมันอยู่ตามธรรมดาขอ้มันก็ดีเรี่ยแค่ไปปลูก,ลกบ้านรือนบ้านเรือนบ้านเรือนโรงแล้วตึกตึกที่อยู่ให้คานใหญ่ๆก็ดีอย่างนี้แผ่นดินผืนนั้นตอนนั้นก็ยังสามารถต้านทานน้ำหนักได้อีกนานมากถ้าจะถามพระจะบอกว่า แผ่นดินส่วนนั้นที่เป็นโพรงใหญ่ที่กำลังต้านทานน,น,น้ำหนักในการสร้างเมืองใหญ่ๆเหนือโพรงขึ้นมาอีกสักกี่ปีจึงจะถลายตัวพระท่านก็ยิ้มท่านบอกว่าไม่ควรบอกเนื่องจากแต่บอกไปก็ไม่มีผลเพราะว่าการถล่มของแผ่นดินเพื่อความน้ำหนักของตึกและอาคารใหญ่ๆ ก,กี่ล้านปีก็ยังไม่ถลม่มในเมื่อ,อตั้งหลายล้านปีไม่ถล่มก็ไม่ควรพูดทีนี้มามาว่ากันเรื่องสายว่ากันเรื่องสายทางที่มันเดินไม่เข้าทางไหนบ้างพอบอกเข้าทางไหนบ้างทาง่านก็ค้านอีกเพราะว่าไม่ควรจะบอกจุดที่แน่นอนให้ไปเรื่องของนักตรณีวิทยาก็แล้วกัน ท่านบอกแต่เพียงบอกว่าเอาอย่างงี้ก็แล้วกันสายใหญ่ที่ผ่านประเทศไทยใหญ่ๆเป็นสายที่น่ากลัวจริงๆมีอยู่สามสายแต่ความกว้างของแต่ละสายที่กว้างสูงสุดไม่โตนักไม่เกินระยะความกว้างไม่เกิน3มกิโลเมตร แต่และสายและสายที่ใหญ่ที่สุดความกว้างไม่เกิน3มกิโลเมตรแต่ถ้าว่าบางตอนก็แคบกว่านนั้นบางตอนก็ถึง3มกิโลเมตรลดหลั่งกันตามลำดับนั่นก็สายแยกสายแยกนี่มากถ้าบอกว่าจะบอกจำนวนเลยมันเป็นสายเล็กๆจุดที่ตั้งของบ้านเมือง ที่คล่อมสายใหญ่มีไหมท่านบอกว่าเป็นเมืองใหญ่ๆจริงๆไม่ใช่กรุงเทพมีอยู่สามเมืองแต่ทั้งนี้ก็หมายความว่ายังไม่ต้องกลัวชีวิตของคนไทยที่ยังเป็นไทยและยังมีประเทศเป็นไทยยังไม่ต้องกลัวว่าแผ่นดินจะถลม่ม เพราะความรักน้ำหนักไม่ไหวของตึกบ้านตึกเรือนโรงแต่ว่าเวลานี้เขาทะเลาะกันเรื่องน้ำแต่เรื่องน้ำนี่ไม่ขอยืนยันเพราะมันหนักมากและท่านก็นบอกว่าอย่าไปพูดเลยจะเป็นเหตุให้เขาทะเลาะกันถ้าเป็นหน้าที่นักธรณีวิทยาไม่ใช่หน้าที่ของเราก็รวมความว่าหน้าที่จริงๆในการพูด ก็คือขอพูดว่าในประเทศไทยเรามีผืนแผ่นดินข้มีพโพรงแผ่นดินใหญ่ๆอยู่สาม,สา,มสายและก็ไม่ใช่เป็นสายที่น่ากลัวนักยังมีความลึกสูงแต่บางส่วนก็ลึกต่ำนิดหน่อยคำว่าลึกบางบางหน่อยห่อยก็หมายความจะาหนามากที่ว่ามันบางหน่อยหอยก็สามารถจะเจาะเอาความร้อนอักมาใช้ประโยชน์ได้ ความจริงก็ไม่เท่านี้นะไม่เห็นมีอะไรมากถ้าพูดไปก็จะมีแต่การเลอะเทอะกรวงความอบบรรดาพี่น้องชาวไทยทั้งหลายก็มีความมั่นใจในความดีของตัวเองที่เราถูกน้ำท่วมน้ำท่วมครานี้หนักหนามากท่มทั้งภาคกลางทั้งภาคใต้ภาคกลางที่ถูกก็เสียหายไม่น้อย แต่ว่าที่เกียวไทธานีดูนั่ว่าเขาจะประกาศว่ามีคนตายสองคนคนตายเพราะกระแสน้ําไหลเอาลูกไปส่งเอาเมียไปส่งตัวเองถูกน้ําไหลพายไปกับน้ํามันก็มีความรุนแรงไม่น้อยแต่ว่าเอิญมีที่ขยายไปมากแล้วก็บ้านเมืองต่างๆอยู่ไกลจากฝนใหญ่ก็อยู่ไกลจากสาต้นสายน้ํา ท่านที่มีอันตรายก็แค่ต้นสายน้ําปลายสายน้ําไม่มีอันตรายก็จะมีบ้างแต่ความเสียหายไม่มากนักสําหรับพี่น้องภาคใต้ท่านบรรด,จดาจ้าพุทธศัตว์ญาติโยมคนไทยด้วยกันภาคใต้หนักหน่อยนี่ก็ต้องถือว่าเป็นบทเรียนต่อไปก็ต้องมีการเตรียมพร้อมพร้อมเพื่อรับสถานการณ์ แต่ความจริงอย่างที่ท่านนายกสรรัมปชีนพูดคำวิญญาณเขาพูดกันนะเพรว่านายกท่านพูดจะบอกเรือ,อยางและเรือทองแบ่งคนที่หาประจําจังหวัดไว้จังหวัดละหลายหลายลำจำจํานวนไม่ได้เวลาเกิดเรื่องขึ้นจะได้ไม่ต้องไปขอยืมที่หน่อยขอยืมที่นี่มันไกลกว่าจะทัน่อไ,ได้มาก็ไม่ทันอีกการฉกเฉินท่านคิดอย่างนี้เขาท่านดี แล้วก็มีใครบ้างไหมที่เตรียมจะรับสถานในการเวลาแผ่นดินถลม่มได้ขอบอกไว้นิดหนึ่งคุยไว้หน่อยหนึ่งพระทำไมว่านี่นิทานนะพระองค์ไหนใครจะไปทวนถามนะนิทานบอกไว้นิดหนึ่งบอกพะหน่อยหนึ่งว่าระวังแผ่นดินถลม่มพร้อมกับน้ำมาตอนนี้ให้ระมัดระวังให้มาก อย่าทำอะไรให้มันเกิดในความประมาทถ้าน้ามาด้วยเพนดินถล่มด้วยจะอันตรายหนักเพนดินถล่มก็จมตัวน้ำก็ท่วอย่างนี้ต้องระมัดระวังแต่ก็ขอบอกว่าเพนดินถล่มของไทยจะไม่ถึงประเทศจีนถ้าปล่อยไปตามสภาพปกติไม่ทำไรผิดปกติเพนดินโวนนี้นับล้านปียังไม่ถลม่ม เว้นไว้แต่ว่าทำไรให้หนักเกินปกติอย่างสร้างสร้างบ้านสร้างเมืองนี่ไม่เป็นไรถ้ารูกระเบิดไปเที่ยงบ,ยบย่อยๆก็ไม่แน่นักเหมือนกันกรวมความว่าแผ่นดินถล่มในประเทศไทยยังไม่ต้องคิดคิดแต่เพียงว่าให้ทรงตัวความไม่ประมาทไว้ว่าอาจจะเพิ่งมีอาจจะเพิ่งมีเพราะคนสร้างสิ่งต่างๆเกิดให้เกิดขึ้น ก็เสียงทั้งหลายเหล่านั้นก็เป็นปัจจัยส่วนหนึ่งที่มีน้ำหนักสสงเกินไปจุดไหนที่เพิ่งห้ามถ้าจะบอกไม่คนนักธรณีวิทยาเขามีในเมื่อหมดเรื่องแผ่นดินถล่มก็กลับมาดีกว่ากลับมาไปจังหวัดอุทัยธานีตอนนี้ก็เข้าวัดท่าทรงดีกว่ามาเล่านิทานเพลผืนแผ่นดินไทย มันไม่มีเรื่องจะพูดนี่ก็พูดกันส่งนิทานที่ย่างกลับมาที่วัดท่าสูงนิทานนะคยจะเชื่อนะก็เข้ามาถึงก็ขอพบภุมธมเทวดาคือพระภูมเจ้าที่ถ้าถามว่าเทวดามีจริงหรือให้ไปถามพระพุทธเจ้าถ้าสงสัยพระพุทธเจ้าท่านบอกไว้ถ้าใครสงสัยไปถามตรงพระพุทธเจ้าน,น่น เรื่องราวกันอาต,อต,อตมาเชื่อพระพุทธเจ้าเพราะเป็นสาวกสาวกแปลผู้รับฟังต้องเชื่อเขาถามว่าเชื่อแบบที่โมกขัตถาแล้วมีเหตุมีผลก็ตอบว่าฝึกทังด้านจิตใจมาแล้วสามารถสัมผัสนรกได้สวรรค์ได้พรมโลกได้อื่นจากนั้นก็ยังได้แล้วเรื่องอะไรล่ะจะต้องมาถามกันว่าเห็นเลย ก็ต้องตอบว่าความเป็นอยู่ของคนพูดเวลานี้อาศัยคนโดยอาศัยเทวดาโดยอาศัยพระโดยเทวดารวมทุกพรมด้วยนะอาศัยหมดทุกอย่างแล้วต่อไปไม่ช้าไม่นานก็จะตายตายแล้วจะไปไหนถ้าเทวดาช่วยทันก็ไม่ลงนรกถ้าพระช่วยทันก็ไม่ลงนรก ถ้าพระฤดษเทวดาท่านช่วยไม่ทันก็ลงนรกก็หมดเรื่องกันไปนรกมันมีให้ลงเราเผลอเราก็ลงเราไม่เผลอเราก็ไม่ลงแต่ขึ้นอยู่กับกฎของกรรมแีนี้มาเจอภูมิเทวดาแต่ภูมิเทวดาที่วาาัดท่าสุงนี้มีงานไม่หนักมีหน้าที่รับตามคำสั่งของผมของกลุ่มพันธุ์ ตัว่ามองเดินเข้าไปทางด้านเหนือเข้าไปที่พระเจ้าพรมมหาราชก็เห็นพี่กรมพัน์คนหนึ่งอ้วนตักใหญ่ตึกเหมือนก็ะพร้อมโตจริงๆนุ่งผ้าอยักรังหน้าตาไม่ยู่ยี่แต่ว่าหน้าตาไม่ยิ้มนั่งอยู่บนแท่นที่เขาตั้งแท่นหินพระเจ้าพรม นั่งเหยียดขาโชว์เข่าหน่อยๆมีกระบองข้างขวามือก็หันเข้าไปถามว่าพี่ชายเป็นยามเลยท่านก็บอกว่าที่วัดเนี่ยเขาหายให้ผมเป็นยามครับผมอยู่ยามอยู่คนเดียวนอกนั้นเข้ามาอยู่ยามเขาอยู่ตามสบายก็ถามว่าทําไมไม่เข้ามาอยู่ยามบ้างละ่ะท่านก็ตอบว่ามันเป็นหน้าที่ของผม ถามท่านว่าทั้งหมดเทวดาชั้นจาตุมาราชที่เขตนี้มีเท่าไรท่านบอกว่าเป็นพันพันคนก็ถามมาอยู่กันได้ยังไงเป็นพันพันเนี่ยกท่านก็นเลยตอบยิ้มยิ้มท่านบอกก็อยู่อย่างเทวดาก็หมดเรื่องไปท่านถามว่ามีหน้าที่ถามได้ว่ามีหน้าที่อะไร ท่านต,ตอบว่ามีหน้าที่รักษาเขตเขตนี่ไม่ใช่เขตเฉพาะวัดอย่างเดียวนะมันยาวออกไปเป็นรัศมีหลายสิบกิโลถามว่าเขตนี้มีความสำคัญยังไงนะจย่งต้องใช้เทวดาเป็นพันรักษาเขตไกลไปเป็นสิบกิโลท่านก็ชี้มือลงไปเบื้องล่างก็มองตามนิ้วของท่าน ไม่เห็นอะไรเห็นแผ่นดินท้าจึงถามว่าพี่อ้วนเชี่ยดูแผ่นดินไอแผ่นดินตรงนีนะ้ฉันเดินทุกวันให้พี่อ้วนให้ดูอะไรพี่อ้วนก็บอกว่าดูเลยดินไปหน่อยสิ้ดยอำนาจเทวานุภาพบันดาท่านผู้ฟังสามารถบันดาให้เห็นสิ่งสีเหลืองพลบไปหมด มันเหลืองอารามคล้ายๆทองร้อยเปอร์เซนเต็มบริเวณไม่มีว่างเลยและก็มันมีส่วนซ้อนกันสูงมากเหมือนกับตั้งกองอิฐอีกกองมาสูงนอีกกิจกองต่อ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 ,ต,อ,ต,อ,ต,อต่อไปเป็นผืนใหญ่แต่ว่าเป็นส่วนลึกมาก ถ้าจะขุดกันจริงๆเทวทาตเทวดาไม่พาหนีก็ต้องขุดกันเป็นกิโลลึกเป็นกิโลกิโลเมตรนะแล้วก็ถ้าจะถามว่าเป็นคองทองคำธรรมชาติเป็นทรายหรืออะไรก็ต้องตอบว่าไม่ใช่เป็นทองแท่งแล้วก็ทองแท่งใหญ่ๆหันก็ไปถามพี่อ้วนพี่อ้วนถามพี่อ้วน,นว่าทองแท่งใหญ่ๆเนี่ย มันเดิมทีเดียวเป็นทองแท่งหรือว่าเป็นทองเป็นที่ทองเล็กๆท่านบอกก็มีสองส่วนเป็นทองแท่งใหญ่ๆมาจากเดิมก็ดีบางส่วนก็เป็นทองส่วนย่อยที่เขาทาให้มาเป็นแท่งใหญ่ก็ถามว่าใครทําเรื่องบอกว่าเทวดาบินหน้าที่ของเทวดาที่เป็นช่างจะต้องจัดทําทองให้เป็นแท่งใหญ่ๆจะได้รักษาสบา,ายย ก็ถามด้ว่าได้ทองแท่งใหญ่ๆทั้งหมดเนี่ยมันเต็มไปหมดมันกี่แสนตันก็ไม่รู้อ่ะท่านเอาสายหน้าท่าอกพูดทั้งแสนตันก็ยังไม่พอเลยยังไม่พอกับจำนวนอของทองถามว่าสมบัติส่วนนี้มื่อะไรจะใช้ได้ท่านบอกก็ต้องรอไปที เมื่อพ้นจากพระพุทธศาสนานี่หมดไปแล้วพระศาสนาพระสมณะโคดมตอนช่วงกลางจะมีพระบาเจกพระติเจ้าก่อนพระเสีอานตรัตช่วงนั้นก็จะมีพระเจ้าจากักรพรรดิอุบัติขึ้นมาในโลกแล้วก็ทองทั้งหมดนี่เขาทองเขาเก็บไว้เพื่อพระเจ้าจากักรพรรดิก็ถามได้ว่าถ้าเวลานี้จะขอแบ่งมาใช้บ้างไดไหม ท่านก็บอกว่าผมมีหน้าที่เพียงแค่เฝ้ามีหน้าที่อย่างเดียวอยู่ยามอย่างอื่นก็ไม่มีหน้าที่ทำยามก็มีหน้าที่สัสงเกตการว่าใครจะย่องเมาทองบ้างนึกใครจะทำอะไรในเขตนี้ผมรู้หมดใครทำดีใครทำชั่วพระองค์ไหนประพฤติด,ดีพระองค์ไหนประพฤติชั่วคนที่มาใครประพฤติดีใครประพฤติดดชั่ว นั่งอยู่นอนอยู่คิดเรื่องอะไรทาเรื่องอะไรผมรู้หมดให้ถามว่าพี่อ้วนคนมาหลายคนนะคนมาหลายคนพี่อ้วนรู้ดียังไงแต่ก็บอกว่าอย่าลืมว่าผมเป็นเทวดานะผมไม่ใชญ่คนเทวดาย่อมมีอารมณ์เป็นทิพย์ <c oughs> ถ้าถามว่าถ้าอย่างนั้นอยากจะทราบความเป็นมาของคนภายในในความเป็นมาของคนภายนอก คนที่กำลังไปแล้วคนที่กำลังมาได้คนที่กำลังจะมาพี่อ้วนทราบไหมถ้าบอกว่าเรื่องเล็กทราบทุกอย่างถามอะไรถามได้เลยใครโกหกท่านบ้างใครพูดจริงบ้างผมบอกได้เลยเอาอย่างนี้ก็แล้วกันตอนนี้ไปผมรับอาสามีอะไรถามผมก็ได้แต่ว่าตัวท่านเองเนี่ยไม่ต้องถามผมนะมั้ง เพราะว่าท่านททามาราชทั้งสี่อยู่ใกล้ท่านอยู่แล้วเพราะเทวมาราชเป็นก็เป็นนายผมท่านถามอะไรท่านบอกอยู่แล้วแต่เพียงว่าทราบถึงว่าเทวดาถ้าไม่ถามก็ไม่บอกอย่างพิเภกพิเภกในเรื่องรามเกียรติจริงแล้วไม่จริงก็ไม่ทราบที่ไปอยู่กับพระรามเป็นหมอนดูพระรามให้ช่วยดูพิเภกกระกาบทูลขอพรว่าถ้าไม่ถามก็ไม่ทูล ถ้าเรื่องอะไรถามก็บอกเรื่องไรไม่ถามก็ไม่บอกเพราะการลบของพระรามรบก็บญาิของวิเพนี่ก็เหมือนกันท่านพี่ชายยามท่านบอกว่าเทวดาเนี่ต้องถามถ้าไม่ถามถึงแม้ว่าท่านจะรู้เพียงใดก็ไม่บอกแต่บางกรณีที่มีความสําคัญท่านบอกก่อนเหมือนกันถ้ามีความจําเป็นแต่เรื่องธรมธรมดาธรรมดานี่ท่านไม่บอกก็ถามท่านต่อไปว่า ก็เป็นอันว่าทองทั้งหมดนี่เขาเก็บเพื่อพระเจ้าจากักรพรรดิใช่ไหมท่านก็บอกว่าใช่แล้วก็เขตที่อารักขาท่านบอกที่อารักขาไปไกลว่าป้องกันคนที่คิดจะมานําทองไปก็ถามว่าถ้ามีคนมาขูดทองแล้วทำพิธีต่างๆท่านยิ้มท่านบอกท่านสบ,บายมากทําพิธีเมื่อ,อไรผมก็ทําพิธีเมื่อนั้น ถามว่าวิธีของพี่อ้วนมมีอะไรท่านก็นเลยบอกกระบ,บองนี่ไงผลจะตีหน้าให้หน้ามดึดเทวดาฆ่าคนตายไม่ได้ตีทีไรทุกพลภาพทุกทีทั้งหมดเรื่องถามว่าตีแรงหรือตีเบาท่านบอกแค่กระทบก็พอแล้วมันสุดแล้วแต่ใจผมจะนึกใจผมจะนึกแค่เป็นขนาดไหนผมไม่ได้แกล้งเขาแต่เขาแกล้งผม ผมมีหน้าที่เฝ้าผมก็ทําตามหน้าที่ตามธรมธรมดาเทวดดาไม่โกรธใครกร็รวมความว่าแค่หน้าประตูบรรดาทั้พุทธบริษัททั้งหลายเจอกี่อ้วนเขาย้อนในใจดีเขาจะความจริงเห็นมานานแล้วนะเดินผ่านไปผ่านมาเลยไม่อ้วนแกนั่งตรงนี้แกยืนยามอยู่ที่เดียวก็เลยถามว่าพี่อ้วนยืนยามตรงเนี้คนมาหลังวัดเห็นเลยเขาบอกว่าที่ไหนผมก็เห็น อะไรเป็นเาว่าผ่านไปพูดนมากเสียเวลาต่อไปก็กลับเข้าที่กลับเข้าที่ก็บพบท่านท้ามาราทั้งสี่คือท้าววิรุณหกท้าววิรุณปักและก็ท้าวทศรสท้าวเวสุวรรณเห็นท่านยืนยิ้มแล้วก็ปู่ญาติตาทวดวิดามารดาก็มากันเต็มนี่ก็พระเท็ามา อันถามกันว่าจะต้องการรู้อะไรอีก <c oughs> <c oughs> ก็บอกว่าต้องการคุยกันเป็นนิทานตอนนี้ไปก็จะเที่ยวเผ่นดินทีแนจังหวัดจังหวัดไหนมีทรัพย์สินอะไรบ้างพอที่จะคุยกันได้แต่ส่วสนใดที่คุยไม่ได้ก็ไม่โพูดส่วนใดที่เขาจะเอาได้ก็ไม่โพูดแต่ส่วนใดที่เอาไม่ได้จะพูด คำว่าเอาหมายว่าทำลายทรัพย์สินเขาแย่งทรัพย์สินเขาถ้าเป็นแร่ธาตุก็อาจจะพูดได้หรือไม่พูดก็ได้สล้รัตท่านจอนุญาตเล้บอกว่าเอาอย่างนี้ก็แล้วกันตอนนี้ไปเพิ่งรู้สึกด้วยว่าใต้วัดท่าสงนี่นะนอกจากจะมีทองคำแล้วทองคำนี่ไม่ใช่ทองคำธรรมชาติ <c oughs> เป็นทองคําที่เขาฝากกันไว้อมาราคาและก็ไม่ใช่ทองคําจุดเดียวที่เป็นของพระเจ้าจากักรพรรดิมีทั่วไปและก็มีอยู่หลายประเทศแต่ละกลุ่มแต่ละกลุ่มเนี่ยมีอยู่หลายประเทศเพราะพระเจ้าจากักรพรรดิเกิดกันแแ้กเป็นผู้ครองโลก <c oughs> ชาวโลกทั้งหมดมีพระมหากษัตริย์องค์เดียวที่เป็นใหญ่คือพระเจ้าจากักรพรรดิ และวพระเจ้าจะกระพัดกระกครองโลกโดยธรรมเวลาที่ใครเขาไม่มีจะกินเขาไม่จะใช้พระเจ้าจะกระพัดก็สั่งขุัคลังจะไปหาเงินมาจะมาหาทองมาช่วยเลี้ยงเขาขุัคลังนี่ก็มีทิพระจักษ์ยานแจ่มใสมากสามารถเห็นอะไรตัวอะไรได้ตา,าต,าตามความตามตามความต้องการจรึงเดินนำคนไปชี้ตรงนี้บอกว่าตรงนี้ทองคํา จงขดขึ้นมาท่านี้ก็เป็นเรื่องอเทวดาถ้าต้องคำมากอย่างนี้ย่อกดขึ้นมามากมาว่าไม่ได้เขาก็เทวดาจะให้เห็นเฉพาะจุดแผลแค่คอทองคนว,ว่าควรนำไปเท่าไรเห็นเท่านั้นนอกจากนั้นเห็นเป็นดินหมดแล้วก็แต่และคราวถ้ามีความต้องการมีความจำเป็นเขาจะให้ตามความตามต,ามตามทมคนนี่เป็นที่จุดหนึ่งจุดเล็กๆ ก็ถามท่านว่านอกจากนั้นใต้วัดมีอะไอะไรบ้างท่านบอกวัดนี้ตั้งอยู่ยนยน,ย,นยอดภูเขาเหล็กมีแรล่เหล็กมากแต่ก็อยู่ไม่ลึกจำเป็นวัดซะแล้วนี่ขดก็ไม่ได้ได้ค <c oughs> ่าก็ไม่สูงไม่คู่ควรกันแต่ถามได้ว่าถ้าอย่างนั้นจังหวัดอุทยธานีมีอะไรที่มีความสำคัญบ้าง ท่านก็นตอบว่าแร่ธาตุในจังหวัดอุทัยธานีมีเยอะแต่ดินแดนที่เพึงบอกท่านบอกบอกไม่ได้ก็อยากจะบอกสถานที่ตอนนี้เป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่เขารู้กันเองอย่างแร่ที่มีความสําคัญแต่ยังไม่นิยมใช้อย่างอยู่รเนี่ยมอย่างนี้ไปหลังอุทัยธานีก็มีถ้าแร่ดีบกกุกแร่ต่างๆที่เพึงใช้มีแต่ว่าไม่มากนัก แต่ว่าเจแลอยูเรเนี่ยมีเป็นหลายชั้น <c oughs> มีหลายชั้นด้วยกันชั้นบนชั้นล่างชั้นต่อต่อไปมีเยอะอะดูแลมีเยอะมีกลุ่มหนึ่งมีกี่กลุ่มนาะท่านบอกว่าเอากลุ่มใหญ่ๆจริงๆมีอยู่สามกลุ่มในเขตปลายทางในป่าของสามอำเภอท่านก็ไม่บอกท่านห้ามบอกอำเภอ ทีแรกคิดจะบอกว่าปลปลายจะไม่เป็นไรแต่บอกเป็นหน้าที่ของเขาของเราไปเรื่องของนิทฐานจริงแล้วไม่จริงใครก็ตำหนิกันไม่ได้รวมความว่าแร่สําคัญนอกจากยูเรเนียมอ้าวมองไปมองมาจังหวัดไทยธานีที่มีแร่ทองมีฮะคิดว่าจะไม่มีมีที่ไหนอีกอำเภอหนึ่งทึ่ก็ไม่ไกลจากยูเรเนียมนัก มีกลุ่มทองคําแต่ไม่มากถ้าทําแบบอุตสาหกรรมเป็นเป็นอะไรเนาะเป็นโรงงานีิเขาขุดนะ่ะเป็นเหมืองแบบนั้นก็พอได้แต่ถ้าว่าต้องอด,อด,อดทนแต่จะแต่ว่าท่านบอกว่าต้องใช้เวลานาน,านอย่าเพิ่งทําถ้าทําทองคําเวลานี้ที่จังหวัดไทยธานีนะขาดทุนต้องรอเมื่อถึงเวลาสมควร คำว่าเวลาทุกคนก็นบรรดาท่านบริษ,ษัทดูเรื่องของน้ํามันเรื่องของน้ํามันนี่รู้เรื่องมาตั้งปี2518แต่ว่าเทวดาท่านยืนยันว่าต้องพศ2524ไปขอร้องท่านอย่างไงท่านก็นยอมรับไม่ได้ก็<ส>เป็นคำว่าต้องถึงพศ2524ในเรื่องตรงคำนี้พระทนไมบอกเวลาอารรดา้าโยมพุทธบริษัทหลายโดยทุนน่นนา มองดูเวลาหรือแพ่ยี่สิวินาทีก็หมดเวลาเขาลาก่อนขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนะมงคลสมบูรณ์ผลผลจงมีแด่บรรดาแ่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี